ได้ไหมสองช้อน ทำเช่นนี้มา พี่ใส่เครื่องเกลือเก็บมา ผมเลยมาใส่
สามชั้นสันคอสันคอมันต้องสุกก่อน
ไม่เอาทัพพีวางไว้จะทำ
วางขึ้นมาบังกล้อง
นี่
เครื่องแกงฮังเล
คือผงดิ
ผงก็เขาเขียนเครื่องแกงอ่ะ
บางเจ้าอาจจะใส่ทีหลังก็ได้ งั้นมันจะเข้าเนื้อเหรอไม่หมักแล้ว ตัดให้มัน แตกมันนะเขาบอกนะ
ตัดให้แตกมัน
ใส่น้ำนิดหน่อยคลุกอีกแล้วก็ตุ๋นไว้
เหมือนกัน เหมือน
เดี๋ยวน้อง
ชิม เหมือนกล้อง ขาดรสอะไรไหมคะ
เอาละของพี่มันจะไม่หวานหรอก
บอกว่า เขาหวานจะเอานี่น้ำผึ้งน่ะ
สูตรเราอ่ะ
สูตรเรา
สูตรเราอ่ะตามเขาทำไมสูตรเราอ่ะ
ไหน สูตรเราไม่ใส่มะนาวเอ้ยไม่ใส่มะขามเปียก
โอ้ย
ไม่ใส่น้ำตาลทรายใส่น้ำผึ้ง
สูตรใครสูตรมันดิตามเขาทำไม เราต้องเป็นตัวของตัวเอง
แล้วเขาจะมีสูตรไว้ทำไมล่ะเกีย <laughs> เขาจะต้องให้อร่อยแบบว่าเอ้ยฮังเลก็ต้องรสแบบนี้เรียกว่าฮังเลงั้นอันนี้ก็ต้องชื่ออย่างอื่นแล้ว หมูตุ๋น
ตุ๋นน้ำผึ้งเหรอ
หมูตุ๋นน้ำผึ้ง
แกงฮังเลตุ๋นน้ำผึ้งอีกอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยตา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 ย ข้างบนอีกดอกหนึ่งตรงบนมือพี่อ่ะ นั่นแหละค่ะ นี่ตรงนี้อีกดอกหนึ่งนี่ตรงนู้นถึงไหมเอ่ย
พอแล้วเยอะแล้ว
เยอะแล้วเหรอคะ ไม่ถึงอ่ะ เออไม่ถึง อุ้ยหล่น ร่วงกระจาย สามชั้น แกเราขยับหลัง